สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน เป็นไงบ้างคะคงจะได้ครบกันหมดทุกคนแล้วเนาะสำหรับเอ่อซองเล็กซองใหญ่นะไม่มีขาดตกบกพร่องนะ สาวดำก็ขอภาวนาให้แฟนคลับของสาวดำทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้สาวดำพารวยก็ได้โทรไปหา แม่ชีนะคะแต่ว่าลูกศิษย์ลูกศิษย์ของแม่ชีเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิเลยนะคะก้นกุฏิเลยคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะขึ้นอยู่กับผู้ดูแลแม่ชีคนนี้คนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วสาวดำก็โทรไปปรึกษาเรื่องว่า ฮานอยก็เข้าทุกวันเข้าทุกวันแม่ก็บอกว่าคือสาวดำเรียกแม่ชีก็เรียกแม่นะคะ เรียกแม่เรียกท่านแม่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะคะแต่เวลาพูดก็จะเป็นผู้เรียกแม่ชีนะคะแต่เวลาอยู่กับท่านก็จะเรียกแม่ นะคะ ท่านก็บอกว่า อ่าให้ลูกซื้อ ตามที่แม่บอกนั่นแหละ นะคะ ว่าลูกมีเป็นหนี้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนั่นน่ะก็หมด อ่าก็หมดด้วยหนี้อ่า หมดหนี้หมดสิน สาวดำก็จำมาในในใจตลอด แต่วันนี้สาวดำก็โชคดีสุดๆนะคะ วันนี้สาวดำได้กำไร สองแสนห้านะคะซึ่งมีหลักฐานชัดเจนนะคะ สาวดำก็ซื้อแล้วก็ส่งไปให้ อ่า แฟนคลับที่ที่มีลายสาวดำอ่ะ ก็ สาวดำก็พูดตรงไปตรงมานะแฟนคลับก็บอกว่าอยากจะซื้อตามสาวดำก็บอกว่าบางคนก็วินไม่เป็นบางคนก็บอกว่าวินเป็นแบบไหนอะไรยังไงสาวดำก็อธิบายไป สาวดำก็พูดชัดเจนนะคะสาวดำก็บอกอ่าถ้าจะซื้อกับสาวดำก็ซื้อแบบนี้นะ ก็มีหลายท่านที่ฝากสาวดำซื้อนะคะ ก็บอกว่าเออพี่พี่สาวดำมันแต่ก่อนพี่ก็ซื้อตัวละ อ่าห้าสิบบาทแล้วก็ตัวละร้อยน่ะทีนี้พอ พอว่าถูกบ่อยเราก็มีทุนใช่ไหมสาวดำก็เลยซื้อคือมั่นใจนะคะแล้วสาวดำก็วันนี้ไปนั่ง ไปนั่งอ่าที่เฝ้าเฝ้าร้านเฝ้าร้านที่เขา เอ่อทำกรอบจับโทนเพื่อที่เอาเงินน่ะไปนั่งพับ ช่วยกันนะคะ ไปนั่งพับช่วยกันสาวดำก็อธิษฐานและสาวดำก็บอกกับร้าน ร้านที่เขาทำกรอบพระแบบ นะช่วยกันช่วยกันว่าพับแบบไหนถึงจะสวยจะงามนะคะสาวนี้แฟนคลับก็สั่งมาเยอะมาก เยอะมากนะคะ เยอะมากจริงๆนะคะสาวดำก็ปลื้มใจแล้วก็ดีใจแต่สาวดำมั่นใจค่ะจับโทนของสาวดำเนี่ย ตั้งแต่จับจับโทนกับแม่ชีเนี่ยมาพร้อมๆกันเลยค่ะสาวดำได้จับโทนมาสามวัน นะคะหลังจากกลับจากสกลนครแล้วสาวดำก็โทรหาแม่ชีเลย แต่ว่าลูกได้จับโทนมาแล้วก็ลูกก็อยากจะ มีเงินหมุนเวียนให้คล่องให้คล่องตัว ก็สาวดำก็พูดตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละแล้วแม่ชีก็บอกว่า เดี๋ยวแม่จะส่งให้ เป็นหนี้เป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็หมด แต่ว่าต้อง มีศีล ต้องอยู่ในศีล นะคะ ทีนี้สาวดำก็เป็นคนพูดตรงๆอ่ะนะคะบางคนก็ ถือศีลไม่ได้ ปฏิบัติไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะแต่ทีนี้ว่าถ้าหาหากว่าสาวดำพูดไปก็จะ แฟนคลับก็จะไอ้นู่นนี่นั่นเนี่ยสาวดำก็ก็จะ ไม่นั่นเฉยๆนะคะสาวดำก็ไม่ได้พูดมากพูดแค่ว่าท่านให้มาเนี่ยแหละ ท่านให้มานี่แหละมีหกตัวเนี่ย แต่ต้องฉลาดเล่นสาวดำก็มาเล่นวินหกตัว ก็ มาสังเกตการดูว่าเออมันออกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยนะคะสาวดำก็เลยมาซอยเล่น หมายถึงวินสามตัวสี่ตัวห้าตัวแล้วก็หกตัว แต่วันนี้ดวงบุญวาสนาดีมากนะคะเข้าทั้ง ศูนย์สี่เข้าทั้งสี่สามเข้าทั้งล่างทั้งบนนะคะ สาวดำก็ดีใจค่ะแล้วก็อยากจะให้แฟนคลับอ่ะมีโชคบุญวาสนา เหมือนกับที่สาวดำกำลังได้รับอานิสงส์จากการ ช่วยเหลือหลายๆอย่างนะคะแต่สาวดำก็ไม่เคย พูดเคยอะไรหรอกนะคะแต่ว่าเราสาวดำก็รู้อยู่ในใจสาวดำนี่แหละ แฟนคลับที่รักจ๋าตัวเลขสาวดำก็ไม่มีปิดบังนะคะ มันไม่เหมือนซองเขา ซองเขารับสาวดำรับปากเขาแล้วสาวดำก็จะไปทำให้ผิดไม่ได้ก็กลายเป็นคนผิด สัจจะ สัจจะนี่สำคัญที่สุดนะคะ แฟนคลับท่านไหนอยากจะร้องอยากอยากจะลองอยากจะซื้อสาวดำก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็บอกสาวดำก็บอกทุกวันสาวดำก็วินศูนย์สามสี่ห้าศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดเห็นไหมแล้วก็หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ด แล้วทีนี้สาวดำก็มาวินหนึ่ง ศูนย์สามสี่ห้าเจ็ด มันก็ถูกหมดนะ ถูกหมดเลยนะคะถูกหมดทั้ง ทั้งไอ้สี่สามถูกหมดทั้งศูนย์สี่ ก็มันได้ทั้งบนทั้งล่างสาวดำก็เลยได้เยอะหน่อยวันเนี้ยนะคะ ก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะสาวดำน่ะนะคะ เดี๋ยวจอดรถให้ท่านเอาให้ท่านดูก่อน นะคะแต่สาวดำมั่นใจค่ะเพราะว่าแฟนคลับก็รู้นิสัยสาวดำอยู่แล้วนะคะ รู้นิสัยสาวดำอยู่แล้วว่าคนพูดตรงไปตรงมา วันนี้ก็ ลงทุนน้อยนะคะแต่ได้กำไรเยอะนะคะเพราะมีหลักฐานก็ชัดเจนอยู่กับสาวดำเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะแฟนคลับที่ซื้อกับสาวดำก็เยอะนะคะเนี่ยนะคะสาวดำซอยเล่นแบบนี้ดูนะคะแฟนคลับจ๋า นี่นะคะ นะคะนี่สาวดำก็ซอยเล่นแบบนี้เห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะอันนี้ก็ถูกทั้งศูนย์สี่สี่ศูนย์แล้วก็สามสี่สี่สามก็เท่ากับได้พันห้านั่นนะ อันนี้อันนี้อันนี้ลงทุนไปสามหมื่นเราถูกเราถูกเราถูกสิบห้าร้อยอ่ะ นะคะเราก็ได้ แสนสามแสนสามนะคะบินนี้ นะคะในกำไรสองหมื่นห้านะคะนี่อ้าวไงล่ะ นะคะมันก็มีหลักฐานชัดเจนน่ะนะคะสาวดำน่ะนะคะ นี่นะคะ อ่าแล้วก็ดูมาอีกนะคะอันนี้อันนี้อันนี้สาวดำวินหกตัวเห็นไหมคะวินหกตัวเห็นไหม นี่สามหมื่นบาทเห็นไหมวินหกตัว แล้วนี่อีกนี่สาวดำซอยเห็นไหมคะ นี่สาวดำก็ถูกนี่ศูนย์ศูนย์ห้าสี่ก็ได้ห้าร้อยลงทุนไปอ่า สามพันอ่าลงทุนไปหกพัน เป็นหกพันก็ได้ศูนย์สี่ห้าร้อยเราก็ได้สี่หมื่นห้า แล้วอันนี้ก็ได้อีกศูนย์สี่อีกห้าร้อยแล้วอันนี้ก็ได้ทั้งศูนย์สี่ได้ทั้งสามสี่เห็นไหมคะเนี่ยสาวดำก็ซอยเล่นแบบเนี้ย แล้วนี่อีกนี่ก็ได้อีกนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่สาวดำก็ได้อีกนี่ยังแถมไปอีกตัวละร้อยนะคะ อ่าแล้วก็มีนี่อันนี้ชุดใหญ่นี่นะคะอันนี้สาวดำวิน เท่ากับสองถูกสองพันกว่านะคะอันเนี้ยนะคะซอย แล้วก็มีแฟนคลับ นะคะ นี่นี่อันนี้ก็สาวดำก็นั่นอีก ก็มีแฟนคลับนะคะแฟนคลับ <coughs> แฟนคลับฝากซื้อ เฉพาะแฟนคลับฝากซื้อเขาก็ซื้อตัวละร้อยนะร้อยร้อยคูณซื้อตามสาวดำอะค่ะเขาสาวดำก็ส่งให้เขาดูว่าเนี่ยพี่ซื้อแบบนี้เขาก็ซื้อตามค่ะเขาก็ซื้อตามก็ถูกกันประมาณสักสิบกว่าคนเนี่ยค่ะสำหรับแฟนคลับที่อยู่ในไลน์สาวดำเนี่ย ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ นะคะก็บอกว่าขอพึ่งบารมีหน่อยพี่สาวดำเอ้ย หนูก็อยากซื้อว่างั้นก็ไม่มีที่ซื้อเขาว่าเงี้ยสาวดำก็บอกเอามาซื้อเอาเอาส่งมาเลยเดี๋ยวพี่จะส่งให้ นะคะ นะคะในขณะที่สาวดำพูดนี่ก็มันออกแล้วนะไอ้พิเศษแต่ว่าไอ้ธรรมดาเนี่ยสาวดำยังไม่รู้นะว่าออกอะไร นะคะเพราะสาวดำจะซื้อพิเศษกับธรรมดานะคะวันนี้ นะคะอ่า วี ไอ พี สาวดำไม่ได้ซื้อค่ะวันเนี้ย ไม่ได้ซื้อ ก็พูดตรงๆเนี่ยแหละค่ะ นะคะก็มีหลักฐานชัดเจนค่ะ ส่วนอ่าไอ้เลขใหญ่วันนี้สาวดำก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ มานะคะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้แพงมากค่ะ โอ้ยแพงค่ะท่านผู้ชมเอ้ยใบละสามร้อยก็มี ไอ้เลขดังๆก็มีหมดเลยค่ะใบละสามร้อย นี่เดี๋ยวจอดให้ท่านดูเลยหลักฐาน นะคะ สาวดำนี่คำไหนคำนั้นค่ะ นะคะคำเดียวรู้เรื่องนะคะ นี่สาวดำไปซื้อมาวันนี้หมื่น อ่า หมื่นเท่าไหร่เนี่ยใบมันเนี่ย สาวดำซื้อมาหมื่นสามนะคะหมื่นสามพันบาทเนี่ยนะคะ ซื้อมาเยอะแยะเยอะแยะมากเลยนะคะ เนี่ยสาวดำซื้อมาของวันนี้นะคะ นะคะของหนึ่งสิงหาทั้งนั้นเลยเยอะแยะค่ะ เอามายัดไว้เต็มเลย <laughs> มันนะคะสาวดำขับรถอยู่นะคะ นะคะ นี่อะไรอะไรเนี่ยเจ็ดเจ็ดหกก็ได้แต่ว่าไอ้ทะเบียนรถทะเบียนบ้านตัวเองน่ะไม่ได้นะคะ ทะเบียนบ้านไม่ได้ค่ะ นะคะนี่ก็ไปหาซื้อนี่แหละค่ะไปหาซื้อเลข ที่สาวดำซื้อนี่ไปหาซื้อก็มีเลขซองเท่านั้นแหละค่ะเนี่ย เลขซองทั้งซองเล็กซองใหญ่แหละสาวดำเหมามาหมดเนี่ยค่ะ แล้วก็ยังอยู่ในกระเป๋าสตางค์อีกปึกหนึ่งนะคะ ได้ได้หมดทุกตัวค่ะแต่ว่าแพงค่ะ แล้วนี่คือหลักฐานชัดเจนนะคะนี่คืออ่าให้แฟนคลับดูเลยนะคะ อ่าแฟนคลับบางท่านบอกว่า ของผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงสาวดำจะเลือกอ่าจับโทนตัวเล็กๆให้นะคะ เนี่ยนะคะแฟนคลับจ๋าดูเลยค่ะสาวดำทำเนี่ยนะคะ นะคะแล้วก็แฟนคลับก็เนี่ยสาวดำก็นั่งพับเงินพับเงินนะคะนั่งพับเงิน วันนี้สาวดำพับเงินใส่ใส่จับโทนอ่ะเงินหนึ่งแสนบาทอ่ะสาวดำพับหมดเลยค่ะบับพับสามคนเนี่ย พับสามคนแล้วก็เย็นๆมีคนไปอีกช่วยอีกสองเป็นห้าคนเนี่ยค่ะ นี่นะคะเนี่ยแฟนคลับจ๋าเนี่ยนะเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมนี่รูปพ่อหลวงเราอะนะคะ ทางนี้นะทางนี้ดีกว่านะอ่านี่นี่รูปพ่อหลวงเรานะคะ นี่นะคะนี่รูปพ่อหลวงเราค่ะนี่จับโทนค่ะนี่ของผู้หญิงนะคะตัวน้อยๆนี่นะคะนี่ค่ะ แล้วก็สะดวกสบายค่ะแฟนคลับคล้องคอเลยค่ะเอาถอดออกเฉพาะเวลาอาบน้ำกับเวลานอนนะ นี่ค่ะ ทีนี้บางท่านบอกว่าผมไม่อยากได้สร้อยผมอยากได้แต่จับอ่าจับโทนที่มีที่มีใบมีเงินบูชาแล้ว นี่ค่ะเพื่อความสะดวกสบายนะคะเนี่ย สาวดำทำไว้แบบเอามาใส่ ไอ้นั่นเป็นเป็นอ่าประมาณหนึ่งพันตัวค่ะเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะเนี่ยสาวดำใส่แล้วนะคะทีนี้ท่านบอกว่าผมอยากได้แต่ ไอ้จับโทนพี่สาวดำได้ค่ะพันแปดร้อยนะคะ พันแปดร้อยบาทละแล้วน้องก็แล้วคุณก็ไปหาซื้อสร้อยเอาเนาะเอาซื้อสร้อยตามใจชอบเนาะ พวกกระเป๋าไปเลยก็เต็มอยู่นะคะสาวดำไปเอามาวันนี้ไม่ได้ทำลงคลิปเพราะสาวดำไปเอา เอากระเป๋าเอาอะไรตัวมีอะไรมานะคะมานะคะแล้วก็เอามาไว้ไว้ที่บ้าน แล้วก็ไปนั่งพับ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะนี่ด้านนี้นะนี่ก็ดูด้านนี้นะคะนี่แล้วก็แฝนเราก็เอาด้านนี้ออกข้างนอกนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะเห็นไหมคะวันนี้สาวดำได้สองได้กำไรสองแสนห้า สาวดำก็ซื้อแบบวินสามตัวก็ถูก นะคะวินสามตัวก็วินศูนย์สามสี่ก็ได้ทั้งศูนย์สี่ได้ทั้งสามสี่สามสามสี่เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะบารมีของจับโทนค่ะ สาธุสาธุสาธุ ขอให้แฟนคลับท่านไหนที่จอง กับสาวดำมาจับโทนไปโดยที่สาวดำเอาเงินใส่ไว้แล้วนะคะเอาเงินที่เราบูชาที่ท่านจะต้องดูดซับท่านดูดซับทุกวันค่ะ ท่านดูดซับทุกวันก็เหมือนเราทานข้าวเนี่ยค่ะวันไหนเราไม่ได้ทานข้าวเราก็หิวไหมล่ะเนี่ยนะคะท่านก็ท่านดูดซับทุกวันท่านได้กิน อุดมสมบูรณ์คือแบงค์พันแบงค์ใหญ่สุดแล้วใช่ไหมคะท่านก็เราทำอะไรเราก็จะเราก็จะสะดวกราบรื่นเงินได้มาแบบไม่คาดฝันนะคะคือมันได้แบบ คือมันได้แบบไม่คาดฝันน่ะนะคะ เนี่ยอย่างสาวดำทำเนี่ยนะคะที่สาวดำทำแบบนี้เพราะสาวดำเป็นห่วงแฟนคลับ ว่าจะไม่สะดวกหลายอย่างสาวดำก็หาความสะดวกให้ท่านอันนี้จากจริงจากความจริงใจของสาวดำและสาวดำก็ คิดขึ้นมาทำแบบเนี้ยนะคะเพราะปู่ ปู่ไม่ได้บอกให้สาวดำทำนะคะ เดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดว่าปู่บอกให้ทำนะคะปู่บอกว่าให้เอาเงินแบงค์พันแนบแนบไว้ทีนี้สาวดำทำแบบนี้สาวดำคิดขึ้นมาเองว่า คนเราเมื่อเวลาฉุกเฉินมาอาจจะไปหยิบขอยืมแบงค์พันในกระเป๋าน่ะมาใช้ นะคะ อ่าอันนี้ต้องมีแน่นอนค่ะต้องมีแน่นอนแบบว่ายืมก่อนเด้อจับทุน ยืมก่อนเด้อจับโทนเดี๋ยวอีกสามสี่วันจะมาให้จะมาคืนอะไรก็เนี่ยสาวดำก็ต้องมีแน่นอนค่ะ ทีนี้สาวดำมันมองทะลุปุโปงว่ากัน กันเพื่อที่ให้ท่านเนี่ยอยู่กับเราได้ กินอยู่กับเราเพื่อให้เราเนี่ยไม่อดอยากปากแห้งเพื่อให้เรามีเงินทองหมุนมาหมุนมาไหลมาเทมาเวียนมาไม่ให้เราขาดกระเป๋าและท่านก็ได้ดูดซับแบงค์ใหญ่คือแบงค์พันเงินเราทำไม่พอได้เราก็จะได้แต่อย่าลืมนะคะว่าอย่าผิดศีลนะคะ สาวดำปฏิบัติได้ สาวดำก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังท่าน นะคะเห็นไหมสาวดำก็ไปนั่งทำเอาเอาใส่ซื้อตะกร้าใหม่ๆสวยๆใส่มาเต็มตะกร้าเลยค่ะสำหรับสาวดำจะแยกออก ที่มีสร้อยไว้ต่างหากที่ไม่มีสร้อยไว้ต่างหาก แต่แต่สำหรับท่านที่จะบูชาไปแบบไม่เอาเงินใส่ไว้ในนี้ก็ได้นะคะก็คือหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะบอกว่าเอาธรรมดานะคะบอกว่าเอาจับโทนธรรมดา คุณโอนเงินมาเนี่ยสาวดำจะรู้เลยว่าคุณต้องการอันไหนก็คือถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะคะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือพันแปดนะคะเนี่ยแบบนี้นะคะเป็นคือพันแปดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสร้อยมีสร้อยด้วยก็จะเป็นสองพันห้า นะคะ สองพันห้าถ้ามีสร้อยด้วยนะคะแต่ถ้าท่านเอาแบบนี้จะเป็นพันแปดนะคะถ้าท่านโอนเงินมาพันแปดสาวดำจะรู้ทันทีเลยว่าท่านเอาแบบนี้ แล้วท่านก็ไปหาซื้อสร้อยคล้องคอเอาเองนะคะอ่าไปเลือกหาสร้อยซื้อเอาใส่เองจ้านะคะแฟนคลับจ๋าไปเลือกเอาสร้อยหาสร้อยเองจ้าแต่สาวดำทำให้ท่านเพราะความ รักจริงห่วงใยจริงเนี่ยค่ะเงินแบงค์พันเนี่ยนะคะเราเราใช้อย่างอื่นมากมายก่ายกองเราใช้นู่นใช้นี่ไปแต่แบงค์พันเนี่ยนะคะเป็นเงินที่บูชา จับโทนของเราที่คือท่านนะบูชาแล้วก็ให้ท่านเนี่ยเอาไว้ท่านดูด ดูดซับคือเพราะท่านดูดซับทุกวันอยู่แล้วนะคะท่านไม่ต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนบูชานะไม่ต้องเอาน้ำเขียวน้ำแดงกราบไหว้บูชานะคะไม่ต้องนะคะเพียงแค่ว่าท่านยกใส่หัวตั้งนะโมสามจบแล้วก็บอกว่าจับโทนจับเงินจับทองจับโทนครับผมช่วยลูกนะวันนี้เรียกทรัพย์เข้าบ้านนะดูดทรัพย์เข้าบ้านนะเวลาสาวดำซื้อฮานอยสาวดำก็บอกอ่าจับโทนจ๋าวันนี้เรียกทรัพย์เข้าบ้านนะวันนี้ซื้อเยอะวันนี้ซื้อเท่านี้เท่านี้ให้ให้ถูกนะอยากให้ถูกขาดทุนนะให้ถูกมีกำไร สาวดำก็จะพูดอย่างนี้ค่ะ สาวดำบอกว่าเออจะไปไหนมาไหนก็ขอให้ไปทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก็พูดไปสิ่งไหนดีๆเนาะค่ะเนาะโอเคนะคะแฟนคลับจ๋า ถ้าแฟนแฟนคลับอยากได้จับโทนเนี่ยนะคะบอกว่าอยากได้อยากได้จับโทนพันแปดเนี่ยอุตสาหดำจะจัดให้ท่านแบบนี้เลยแต่ถ้าท่านอยากได้จับโทนธรรมดาก็คือไม่มีตังแบงค์พันอยู่ในนี้นะคะท่านก็ไปแอบเอาแบงค์พันแอบใส่ในกระเป๋าไว้เองนะคะแต่ก็อย่าเราก็อย่าไปเอาของท่านออกไปใช้อีกนะคะแล้วจับเนี่ยค่ะใส่กระเป๋าต้องใส่เงินแบงค์พันไว้ติดอยู่ล็อกนึงนะคะอย่าเอาอันอื่นมาใส่แล้วปะปนกับท่านนะคะโอเคจ้า